ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉัน น้องเชอรี่นะคะ วันนี้เรามางานแถลงข่าวสดสดเลยค่ะ ของภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า ผีวุ่นวาย กับยายสมองเจื่อมนะคะ ก็วันนี้เรามาพบนักแสดงกันดีกว่าว่า มีใครแสดงในหนังเรื่องนี้บ้าง ขอคนคนแรกเลยค่ะ คุณเบลค่ะ ค่ะ
คุณเชอรี่
ค่ะ คุณเบลนะคะ ตอนนี้มีนาฬิกาปลุกขึ้นมาค่ะ ดิฉันขอให้คุณเบลลองบอกกันเลยค่ะว่าบทคุณเป็นยังไงและดิฉันจะเดินไปปิดนาฬิกาและก็จะไปตามของนักแสดงคนหนึ่งด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ก็บทของดิฉันนะนะคะ ก็จะเป็นบทที่เกี่ยวกับเอ่อเป็นคนที่ อยู่ดีก็มีผีคนหนึ่งอะมาอยู่ในห้องได้ยังไงก็ไม่รู้ และก็ขอเบิกตัวนักแสดงท่านที่สองนะคะ คุณออนเอ็นจิรัตยาวงผู้ดีกว่าค่ะ ตบมือหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะคุณออนเอ็นค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับบทยังไงบ้างคะ
ฉัน ชื่อออนแอนนะคะ เป็นเพื่อนตอนมอต้นของเขาค่ะ ก็ไม่ใช่เชอรี่นะ ชื่อออนแอน เป็นเพื่อนเขาแล้วก็ตายไปแล้ว เป็นคนแบลๆที่ตาย ตายแล้วก็จำไม่ได้ว่าว่าต้องทำอะไรต่อแล้วเนี่ยเราอะจำไม่ได้เลยอะ
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเราอะ
ก็เลยมาหาคุณเบลนะคะ เป็นผีมาหาให้เขาช่วยอะค่ะ
เป็นคนดีอะ
ค่ะ เดี๋ยวอ๋ออ๋อมีมีมีคนอ๋อพิธีกรเขาจะเข้ามาค่ะ เดี๋ยวไปตามพิธีกรกันนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวพักรอพิธีกรสักครู่หนึ่งอะนะคะเอ่อพิธีกรเข้ามาได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีอีกครั้ง
เอาขอคุณโอนแอนค่ะ
ค่ะ
ขอเรียกคุณโอนแอน ไม่เอาแล้วไม่เอาพิธีกรดีกว่าพิธีกรพิธีกร
ก็ เอาพิธีกรเอาขอ
เออ เออ
ค่ะก็ขอขอบคุณ
รีวิวหนังได้ยัง
คุณคุณเบลมากเลยค่ะที่มา แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดเลยเนี่ย เราจะไม่มีหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นเลย ถ้าเกิดไม่มีคนนี้ค่ะ
แม่งเรียกกูแน่
ที่มีชื่อว่า นาย
ค่ะ
อ่านสคริปต์หน่อย
หนึ่งสองสาม นายเมฆ
อ่านสคริปต์หน่อย
เมฆหรือ เมฆหรือระเมฆ
แล้ว
นายนะ
เออ
นางดีกว่า
นะนางสาวนะ
นางสาวนางสาว พบกับนางสาวระเมศค่ะ
นะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
แหวกทางให้นางค่ะอ่ะ
เชิญค่ะ
เรียกมาไม่ถาม
สำหรับ
โอ้หลุดเฟรมแล้วมั้ง
กูซักคำไอ้เหี้ย
อ่ะนี่เป็นโฉมหน้าของผู้กำกับหนังเรื่องนี้ค่ะนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าเออมีความคิดริเริ่มยังไงคะถึงได้เออสร้างบทแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
แรงบันดาลใจ
ที่เป็นแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็เริ่มจากตอนแรกนะครับ ก็ทำหนังแบบฟอร์มยักษ์ไปให้พี่นัท
อ่า
เขาบอกว่า ตัดออกตัดออกตัดออกไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
อื มเป็นอย่างนี้เนาะ
ก็เลยมีแค่ ตื่นขึ้นมาเจอผี พาผีไปเที่ยวแล้วก็จบค่ะ แค่นี้
อืม
คุณคิดว่าหนังของคุณจะได้ชิงในรางวัลสุพรรณหงส์ปีนี้ไหมคะ
โอ้โหสามปีก็ชิงอยู่นะครับแบบว่าเป็นผู้เข้าเรียกว่าอะไรวะนอมแมงดี
อืม อ่ะ
นั่นแหละ
ชิงรางวัลหรือชิงหมาเกิดคะ
ชิงชิงร้อยชิงล้าน พามพาม
จะทำได้ไหม
เฮ้ยทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม
ไม่ชอบแบบนี้เลย
แล้วคุณรู้สึกยังไงกับนักแสดงทั้งสองท่านที่อยู่ตรงหน้าคุณตรงนี้บ้างคะ
อ๋อนักแสดงหนึ่งท่านค่ะอย่าไปได้ไปท่านหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปเรียกเดี๋ยวไปเรียกคุณออนแอนก่อนนะคะ
อ๋อรอ
คุณออนแอนเชิญค่ะ
ไปแล้ว
ก็นักแสดงทั้งสองคนก็เล่นดีมากครับ พูดตามบททุกครั้งแบ่งรับคัดอะไรพูดเหมือนเดิมตลอดเลย แล้วก็ ไม่รู้เป็นยังไง สงสัยน่าจะดีดครับแบบว่าดูดูเอาเองนะครับ พอแล้ว
ขอเดี๋ยวขอเบิกตัวพิธีกรอีกรอบหนึ่งนะคะ
ห้านาทีแล้วมั้ง อันนี้ลงคืนนี้นะรู้ใช่ไหม
อ่า
โอ้เสียงดังเกิน
ก็ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณเบลคุณนางสาวระเมศและคุณอ้อนแอนทางบ้านนู้นนะคะจะตามไหมจะตามไหมไม่ต้องตามแล้วนะขอให้เขาอยู่รู้ไปนะคะก็ยังไงนะคะก็
แล้วก็อืม ตามมาหน่อยไหม
ฝากนะคะภาพยนตร์เรื่องผีวุ่นวายกับยายสมองเสื่อม
กับยายความจำ
กูยังไม่รู้ชื่อเรื่องเลยไอ้เหี้ย
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะก็ อันนี้จบแล้วจบที่ตรงนี้เรามาทิ้ง คิว อาร์ code ไว้ดีกว่า
ใช่
ยังไม่ได้ทำเลยไอ้เหี้ยอ๋อโดเนท
Donate Donate เงินในการเปิดสร้างสถานที่และเงินในการซื้ออุปกรณ์ใหม่สำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะ
ถ่ายไปแล้วยังกระโดดอีก
หนู
เดี๋ยวจะขึ้นมากลางจอเลยนะครับ ถ้าไม่ทำก็แปลว่าขี้เกียจลากคลิปลงมาแล้วก็อัพโหลดเลย
อยู่ตรงนี้นะคะ
จริงติง
นี่ นิ่งนิ่งสามพอ
ติง ก็ใครที่แสบหูกับเสียงดิฉันก็ <laughs> ทนจมหน้านะคะ
วับวับไอจีวับไอจี
เอาว่า
เจ ดับเบิลยู ไอ โอ เอ็น underscore ค่ะ
ค่ะเออ P B B P E L L
ไอจีกูชื่ออะไรอ่ะ
Forever Me ค่ะ
ค่ะ
Forever Make สิบครับ
ค่ะนี่ตรึงตรึงตรึงนะคะก็ใครอยากจีบนะคะ ได้ส่งมาได้นะ
โอ้เดาเดาตูดด้วยเดาตูดด้วย
นะคะ นะคะ
กูไปไอ้เหี้ย
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ